สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอ จับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ฟองสนานจามรจันทร์ โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้ อย่างน่าสนใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้น จึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆ ซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์ อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกนั้นจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้น คือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้ง รวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่น การลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง เมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาล หรือเหตุการณ์เมษาวาย นายทหารจปรเจ็ด ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีขณะนั้น ส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดรบนั้น ก็ต้องคอยดู
ความคืบหน้า โหรวารินชี้ การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงหลังพฤษภาคม ใครบางคนอาจได้รีเทิร์น โหรวารินทำนายการเมืองเปลี่ยนแปลงหลังเดือนพฤษภาคมแง้ม ใครบางคนอาจได้รีเทิร์น พร้อมฝากถึงผู้มีอำนาจอย่าใช้ประชานิยมให้มาก ส่วนภัยพิบัติจากธรรมชาติจากนี้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่รุนแรงแล้ว โหรวารินขอฝากถึงผู้มีอำนาจ อย่าใช้ประชานิยมให้มาก เพราะประเทศที่ล่มสลาย ก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว ล่มสลายเพราะใช้ประชานิยม ทุนทรัพย์ของเรานั้นมีเพียงพอแล้ว เราอย่าไปขาย หรือเพื่อแจกจ่าย หรือนำไปทำอะไร โดยที่ทรัพย์สินของเรานั้นเป็นทรัพย์สินของประชาชนคนทั้งชาติ คนทั้งแผ่นดิน เราควรจะช่วยกันดูแลรักษาไว้ ให้เพิ่มพูน ให้พอกพูน เพื่อที่จะประคองประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ให้เดินหน้าก้าวต่อไป สู่ในแดนศิวิไล ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าความวุ่นวายทางการเมืองจะรุนแรงหรือไม่ หนวารินตอบว่าไม่รุนแรงแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนหลังเดือนพฤษภาคมนี้เริ่มเห็นเค้าโครงต่างๆผู้ที่มีหน้าที่แต่ใครมาทำหน้าที่ที่แท้จริงเราก็รู้อยู่ว่าเป็นใคร ในนิตินัยเรายอมรับได้แต่ในพฤตินัยเป็นใครเราย่อมรู้ดีแต่ต่อไปในภายภาคหน้าก็จะมีผู้ที่มีหน้าที่มาดูแลและอาจจะมีผู้ที่มีหน้าที่บางท่านบางคนหลงเหลืออยู่จะมีการรีเทิร์นกลับมาก็ได้ส่วนปัญหาภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติจากนี้ไป จะไม่รุนแรงแล้วอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนที่รุนแรงนั้นก็ผ่านไปแล้ว
ความคืบหน้า ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำท่วม สาม เมตรหมอปลายเตือนระวังภัยพิบัติครั้งใหญ่ หมอปลายแพรกระซิบเตือนปลายปีนั้นต้องระวังพลังโซเชียลแห่แชร์คำทำนายของหมอปลายเมื่อเดือนพฤษภาคม หกแปด ถึงสถานการณ์ความร้อนแรงร้อนระอุทางการเมืองไทยกับคำทำนายนายกคนใหม่ ล่าสุดถูกพูดถึงอีกครั้งหลังน้ำท่วมเชียงรายหนักล่าสุด โดยหมอปลายเผยคำทำนายในรายการไทยรัฐทอล์กถึงภัยพิบัติครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยังวางใจไม่ได้ยังมองเรื่องของน้ำท่วมท่วมซ้ำที่เดิมแต่ว่านอกกรุงเทพจากที่เคยท่วม สอง เมตรมันท่วมเป็น สามถึงสี่ เมตรแล้วน้ำน่ะจะไปอยู่ที่ไหนล่ะยังไงก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดีแล้วน้ำทะเลหนุนสูงจะไปไหนล่ะอันนี้คือสิ่งที่ปายนั้นกลัวณปัจจุบัน ควรจะระวังช่วงปลายปีที่อัปเดตนะคะคือช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซากกรุงเทพไม่หนักค่ะน่าจะระวังอยุธยาราชบุรีสุพรรณบุรีแถบนั้นให้ระวังครั้นพิธีกรถามต่ออีกว่าแผ่นดินไหวในกรุงเทพยังต้องระวังอยู่ไหมหมอปลายกล่าวว่า มีค่ะแต่ไม่หนักแล้วไม่เท่าที่ผ่านมาแต่สั่นไหวโครมคามไฟตกแบบนี้น่ะมีทั้งนี้ผู้ทำนายได้กล่าวว่าไม่ได้ต้องการให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนกเพียงแต่ให้ตั้งรับและเตรียมการไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆกับเหตุการณ์ที่อาจจะมาถึงหรือไม่มาถึงนั่นเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเขมรดวงแตกคนพลัดถิ่นดวงเมืองวินาศเปิดดวงเมืองเขมรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิกฤตหนัก จากเหตุการณ์การสู้รบกับไทย เขมรได้ตกที่นั่งลำบาก เพราะเป็นฝ่ายยั่วยุ เปิดฉากยิงไทยก่อน ทำให้ต้องรับกรรม รับผลที่ก่อขึ้น งานนี้ไม่รู้ว่าการสู้รบจะจบและยืดเยื้อแค่ไหน แต่ในทางโหราศาสตร์ได้บอกไว้ว่า ดวงเมืองเขมรยังอยู่ในจุดวิกฤตหลายด้าน ทั้งด้านสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน ความตึงเครียดด้านของความมั่นคง สงครามชายแดน จากข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ได้บานปลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า และขยายความรุนแรงเป็นการปะทะทางอากาศในเดือนกรกฎาคม รวมถึงการใช้สรรพวุธหนัก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้พลัดถิ่น และเกิดการสูญเสียแก่ทั้งสองประเทศ จากดวงเมืองเขมรมีความเสี่ยงที่จะพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เกิดน้ำท่วมและเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ เกิดความขัดแย้งกับไทยรุนแรงขึ้น มีผู้พลัดถิ่นและความไม่มั่นคง ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ผลกระทบจากภายนอก วงเล็บ หนี้เสียเงินเฟ้อ ภาษีนำเข้า ความเข้มงวดทางการเมืองอาจจะสร้างความไม่สงบภายใน เกิดความแตกแยกของประชาชนและการเมือง